นะฮะช่วงนี้มาดูเรื่องของเกษตรมิติใหม่กันหน่อยพาคุณผู้ชมไปติดตามครับว่าเกษตรแปลงใหญ่ผักที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกที่จังหวัดปทุมธานีเขามีวิธีการปลูกผักอย่างไรครับถึงได้มาตรฐานแล้วก็โดนยกให้เป็นผักที่ปลอดภัยแห่งจังหวัดปทุมธานีติดตามพร้อมกันและช่วงหน้ารับชมข่าวต่อครับ
ด้วยการบริหารจัดการกลุ่มตามแนวทางระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ทำให้ผักจากแปลงใหญ่ผักตำบลบางเตยอำเภอสามโคกได้มาตรฐานเป็นผักปลอดภัยแห่งปทุมธานี
ผลผลิตดี ลดต้นทุนนี่คือปัจจัยของเกษตรกรที่เขาต้องการ
ก่อนหน้านี้เกษตรกรของพื้นที่ของเรานะครับต่างคนต่างทำนะครับทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดซึ่งทำให้ผลักดันเนี่ยเรื่องของการรวมแปลงใหญ่แล้วเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้ของกลุ่มเราจะเป็นเรื่องระบบน้ำต่างๆเนี่ยทำให้ผลกำไรเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ
ด้วยความตั้งใจร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาตามเป้าหมายแปลงใหญ่ทั้ง 5 ด้านทำให้แปลงใหญ่ผักปลอดภัยสามโคกแห่งนี้มีความโดดเด่นจนถูกยกให้เป็นโมเดลการพัฒนาเกษตรเชิงพื้นที่
แปลงใหญ่เราเนี่ยตอนนี้คือเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยทำการซื้อร่วมกันโดยการซื้อด้วยปริมาณที่ปริมาณเยอะทำให้เราลดเรื่องต้นทุนตรงนี้ได้แล้วก็ระบบน้ำของเราเนี่ยดั้งเดิมเราจะมีแบบใช้เรือนะครับแบบหนึ่งที่เราเข้ามาคือเรื่องระบบสปริงเกอร์แล้วก็มินิสปริงเกอร์ทำให้เราลดเรื่องต้นทุนตรงนี้ได้ทำให้พืชผักเราเสียหายน้อยลงมากครับ
ความปลอดภัยก็คือเกษตรกรก็ไม่ได้รองรับสารเคมีผู้บริโภคก็คือสารตกค้างแทบจะไม่มีเพราะว่าผมต้องตรวจสอบตลอดที่ตลาดไทย
เกษตรกรที่เนี่ยเขาไปเป็นตัวแทนขายเองในตลาดไทย ซึ่งได้ราคาที่สูงกว่าเป็น 2-3 เท่าตัวกับที่พ่อค้าคนกลางมารับ
จากการทำการเกษตรแบบต่างคนต่างทำสู่การร่วมมือร่วมใจอย่างแข็งขัน ได้รับคำแนะนำและเกิดการพัฒนาความรู้ตามหลักวิชาการมีการบริหารจัดการกลุ่มสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพร้อมทั้งพัฒนาคุณภาพผลผลิตนำไปสู่การเพิ่มช่องทางการตลาดทำให้สมาชิกของที่นี่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชุมชนเกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
แปลงใหญ่เขาช่วยเหลือทุกอย่างอะค่ะไปขายเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันดีขึ้นอยากอยู่กับลูกหลานอย่างนี้ค่ะมีความสุขมากค่ะ